ค่ะสำนักงานของคนเฝ้าไร่กะตั้งอยู่ บ้านสุขสำราญตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะคะ มีที่เดียวในอำเภอเฝ้าไร่เด้อนะคะ อยู่ระหว่าง โพนพิสัยเฝ้าไร่นะคะถนนระหว่างโพนพิสัยเฝ้าไร่นะคะสำหรับ สำนักงานหรือว่าหมองเฮ็ดหมองทับของเฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องตูบต่อเล่าเฮานี่ล่ะ นะคะ นั่งสบายแล้วบ่เร่งเครื่องเลยเด้เอาซ้ำนี่ล่ะ <laughs> นั่งขับสบายนะคะ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ซื้อเที่ยเดียวตายป้าพี่น้องนะคะ ซื้อเที่ยเดียวตายป้าเลย มันบ่มีอ่า มันสิมีแตะเหล็กเนาะ วัสดุมันเฮ็ดจากเหล็กเบิดจังซี่นะเนาะค่ะ คือมันบ่มีเครื่องยนต์หยังมันบ่ได้ซ่อมแบบนั่นนะคะคือหักส่วนใดเสียส่วนใดเฮาก็เชื่อมเลยคันว่าลูกปืนแตกก็ซื้อลูกปืนมาใส่พวงละสี่สิบห้าสิบบาทนะคะมาเปลี่ยนเท่านั้นนะคะ ใส่แบบคุ้มค่านะคะ คนตายไปอีหลีพี่น้องนะคะ มันใส่ได้ตลอดนอกจากว่าเจ้าสิบ่ใส่เองเท่านั้นล่ะนะคะ นอกจากพี่น้องสิบ่ใส่เองเท่านั้นล่ะเนาะซื้อไปล่ะ
ก็เรียนแล้วเดี๋ยวพี่น้องเด้อ พี่น้องครับแบบนี้ครับพี่สาวบอล แต่ว่า สามารถ เปลี่ยนแปลงได้ตาม งาน การใช้ของแม่ที่อยู่แบบ การรถตักก้อนรถใส่ ก็
ส่วนตัวฮ่องเต้นี่มันสิเฮ็ดให้เราประหยัดเวลาในการทำงานทำงานเนาะค่ะ เพราะว่าเรานั่งไปจั่งซี้เราบ่ได้เมื่อยเท่าเราย่างนะคะ เวลาย่างนี่มันร้อนแดดมันก็เซาดูพักดูแม่นบ่ แต่ว่าถ้ามาใช้ตัวทุ่นแรงเนี่ยนะคะ มันมันจะ save เวลาของเราได้นะคะ มันบ่เมื่อยเราก็สิได้เวลาเราเฮ็ดงานหลายขึ้นนะคะ มันก็สิแล้วเร็ว เป็นจั่งใด
เออไถดีอยู่ บายโพดบ่น่ะ
อ้วน
เนี่ยเป็ดมาขี่นะ
ยายเป็ดมาขี่ว่าซั่นอยากให้เมียมาไถ
เอามันเป็นยังไงเนี่ยมันไม่ทำเรื่องมันเยอะ
เว้ยอย่าว่ามาถือมีดคุ้มเถอะเว้ยว่าให้ขึ้นงานหน้าติอย่าว่าถือมีดคุ้มผัวไถหน้าเถอะเว้ย
คุ้มตัวบ่คุ้มบ่ได้
เว้ยมีดเหลี่ยมมามามาถือหยังอยู่นี่
ยามออกห้อง
โอ้ <laughs> ย่านมันออกห้อง
โอ
เออ้
ยเนาะ
ตายแล้ววันนี้
ยามออกห้องตัว
แบบได้อีก
พูดน่ะ
เนาะกลับลงรถคน
นี่ถือมีดมาเป็นตาย่านเนี่ยย่านมันออกห้อง <laughs>
โอ้พญายร่อนสิบ่อยากได้ซะบ่เนาะบัดนี้
ค่ะ ทำเลี้ยวอย่างเดียว มันบ่ได้บังคับ มันบ่ได้ฝืนหยังนะคะ
มาจะขั้นวะ
มันธรรมชาติมาก บ่ได้กดรถบ่หยังพร้อม
นั่งสำบายบ่เมียขาเนาะ
บ่ได้กดรถนะคะ ออกแบบมาคือการทำงานน่ะ คือเราเฮ็ดมาหลายปีแล้วเราจะรู้จักว่า เออ แต่ละชุดแต่ละอย่างที่เราเฮ็ดออกมาออกแบบออกมานะคะ มันไปบกพร่องส่วนใดเราก็แก้แก้แก้มาตลอดนะคะ เราเฮ็ดแบบนี้เป็นแบบนี้ เออ มันบ่ดีเราก็ปรับใหม่แม่นบ่เราเฮ็ดมาโดนแล้ว อันใดบ่ดีเราก็ปรับใหม่ให้มันดีขึ้นนะคะ แก้ใหม่ให้นะให้มันลงโตนะคะ กว่าจะมาเป็น ฮ่องเต้คนเฝ้าไร่ได้ทุกวันนี้เนาะค่ะ ต้องอาศัยประกบอ่าประสบการณ์ในการทำแล้วก็ การใช้งานเองนะคะ การใช้งานเองเราเฮ็ดเองใช้เองแล้วเราจะรู้ว่า มันเป็นจั่งใดนะคะ ปัญหาใน ชุดนั่งขับของเรา มันเป็นจั่งใดเราก็ได้ไปแค่แก้ ส่วนนั้นนะคะ สำหรับนี่ชุดเพลานี่นะคะ อันนี้เป็นเพลาพิเศษที่สั่งทำนะคะ สั่งทำจากกรุงเทพนะคะจะเป็นลูกปืนจะมีตัวน้อยตัวใหญ่นะคะเป็น เป็นเผาผานขี้เมานี่ล่ะเนาะพี่น้อง แต่ก่อนเขาจะเอาผานขี้เมามาตัดเอาเองแต่ว่าอันนี้มันเป็นสำเร็จมาเลยนะคะ มันจะมีลูกปืนพ่วงน้อยแล้วก็พ่วงใหญ่พร้อมนะคะส่วนเพลา ถ้าลูกปืนแตกหรือจังใดเองสิเขาก็ พ่วงละสี่สิบห้าสิบซื้อมาเปลี่ยนนะคะ ส่วนล้อรับประกันไม่บิดเบี้ยวพี่น้องนะคะ รับประกันว่าไม่บิดเบี้ยวนะคะส่วนล้อ ขั้นคนเฝ้าไร่สิใส่หลายแฉกให้พี่น้องกะย่านเวลาเขาขาดน้ำต้มมีหยังนะคะย่านหญ้ามันมาพัน นะคะ ย่านหญ้าพันกันเลยแค่กะเรียกว่าสี่ที่เขาใส่มา แค่สี่แฉกนี่ที่เขาใส่มาน่ะมันกะ มันกะบ่บิดบ่เบี้ยวบ่หยังกะเลิกแล้วก็มันก็จะเบาน้ำหนักรถเราด้วยกะเลิกบ่ใส่ไปหลายนะคะ ส่วนที่นั่งขยับเอาเด้อขยับใส่หางรถไถเอานะคะ ขยับใส่หางรถไถเอา ส่วนเอวอ่อนนั่นสิ ช่วงของเอวอ่อนเขาก็เอาจระบีต้วยนี่เด้อพี่น้องซื้อไปแล้วนะคะ จระบีต้วยใส่น้ำนะคะ ช่วงคออ่อนมันน่ะ สำหรับสลักนะคะ เขาจะมีหู เจาะข้างบนข้างเทิงไว้ให้นะคะ ขั้นมันดีดขึ้นกะลอกเอานะคะอันนี้บ่ได้ใส่นะคะ ส่วนตัวนี้ไม่ได้บ่ได้เอาตะปู บ่ได้เอาตะปูล็อกนะคะมันอยู่เองของมันเขาเฮ็ดเพื่อไปให้พี่น้องนะคะให้เทียมันดีดขึ้นเท่ากับ นั่นให้นะคะ ตัวนี้เป็นหางสยาม สยามสิใส่แน่ง่ายนะคะอ่าใส่ง่ายแน่นะคะ เพราะว่าท้องใต้โค้งนี่มันจะมันจะกว้างนะคะ มันบ่คือของบิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋วมันมันจะต่ำกว่าของสยามนะคะ เอ่อเหล็กที่นั่งนะคะ ที่นั่งตัวนี้มันจะเป็นเหล็กขาวกำมะไนนะคะ แต่ว่าแผ่น แผ่นแบนเรียดแบนแบนรีดนะคะ แบนรีดที่รองที่นั่งนะมันจะเป็น มันจะเป็นเหล็กแผ่นดำอยู่เนาะพี่น้องมันบ่มีเหล็กขาว แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเหล็กขาวนะคะพวกโครงพวกนี้เป็นเหล็กกล่องขาวกำมะไนนะคะ
ว่าแล้วมึงต้อง
เพราะว่ามันบ่ขึ้นสนิม วะ แม่ว่าจังไหนพอแล้วมึงลงมามึงสิตายวะท่าน ตายแล้ว กำลังรีวิวดีๆเลยเมียครูเลย ว่ะ นะคะ ค่ะ องค์ประกอบของเขากับสิมีที่เห็นนั่นนะคะ เราก็เน้นน้ำหนักเบานะคะ เฮาเอกลักษณ์ของเราเราจะเน้นน้ำหนักเบานะคะของเต้เฮาเพราะว่ามันจะได้บ่เปลือง อ่ากำลังรถของเฮาจังซี่มันสิบ่ได้ลากหนักจังซี่แม่พี่น้องนะคะ
เออเรื่อง
พ่อใหญ่ร่องอยากให้เมียครับ
มาเริ่มมุมนี้ครับ
มันอันนั้นมันอันมันสำบาย
เนี่ยครับเป็นมาใส่ง่ายแล้ว
เคยขับรถไถน้ำก้นเอ้ยน้ำรถไถซอยเล่าบ่นี่
เอาหัว
เจ้าเคย
ความบ่มีเข่าได้นี่
ฮะ
เมื่อบางนี่มันบ่มีเข่าได้นี่
บ่มีกับเมื่อวานตัวแม่
บอกเขาจะล่องมาเอาเมื่อวาน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะคะ สนใจอยากจะได้ไปเบา เหือเบาแห้งพี่น้องกะสนใจทักมาได้เด้อบ่ว่าสิเป็นทางเพจคนเฝ้าไร่ เฟซบุ๊ก ฮ่องเต้คนเฝ้าไร่ หรือว่าจะเป็นทาง YouTube คนเฝ้าไร่นะคะโทรสอบถาม ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สอง โดยช่างเปาคนเฝ้าไร่นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
นี่ได้มาบ้านแล้ว